นักเลงคิดลองของพระธุดงค์ ยิงปืนใส่หลวงปู่ดู่ ขณะที่ท่านนั่งภาวนา เจอดีเข้าให้ เมื่อมีนักเลงคิดลองพระธุดงค์ ยิงปืนใส่หลวงปู่ดู่ ขณะที่ท่านนั่งภาวนา แต่ยิงยังไงก็ยิงไม่ออก สุดท้ายต้องมาอ้อนวอนขอของดีจากท่าน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย บรรพชาอุปสมบท ณ วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงปู่กรัน เจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม เป็นพระอุปชา หลวงปู่แด เจ้าอาวาสวัดสแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฉาย วัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสี่ค่ำ เดือนหก ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโย ด้วยความที่ท่านเป็นผู้มีความใฝ่รู้ จึงมีความเพียรที่จะศึกษา ทางด้านปริยัติและปฏิบัติ จากพระคณาจารย์ ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมแห่งยุคนั้น อาทิเช่น หลวงพ่อกรัน หลวงพ่อเผา ท่านเจ้าขุนเนื่อง พระครูชม หลวงพ่อรอด และหลายๆท่าน ตามจังหวัดต่างๆ ประสบการณ์ธุดงค์ของท่าน เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ออกพรรษาแล้ว ท่านก็เริ่มออกเดินธุดงค์ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีเป้าหมายที่ป่าทางแถบจังหวัดกาญจนบุรี และแวะนมัสการสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วัดพุทธฉาย และรอยพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ไปยังจังหวัดสิงห์บุรี สุพรรณบุรี จนถึงจังหวัดกาญจนบุรี จึงเข้าพักปฏิบัติตามป่าเขาและถ้ำต่างๆ หลวงพ่อดู ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า เริ่มแรกที่ท่านขวนขวาย ศึกษาและปฏิบัตินั้น แท้จริงไม่ได้มุ่งเน้นมรรคผลนิพพาน แต่หากต้องการเรียนรู้ เพื่อให้ได้วิชาต่างๆ เป็นต้นว่า วิชาคงกระพันชาตรี ก็เพื่อจะสึกออกไปแก้แค้นพวกโจร ที่ปล้นบ้านโยมพ่อโยมแม่ถึงสองครั้ง แต่เดชะบุญ แม้ท่านจะสำเร็จวิชาต่างๆ ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ท่านกลับได้คิด นึกสลดสังเวชใจตัวเอง ที่ปล่อยให้อารมณ์อาฆาตแค้น ทำร้ายจิตใจตนเองอยู่เป็นเวลานับสิบสิบปี ในที่สุด ท่านก็ได้ตั้งจิตอโหสิกรรมให้แก่พวกโจรเหล่านั้น แล้วมุ่งดำเนินจิตตามทางแห่งศีล สมาธิ และปัญญาอย่างแท้จริง ในระหว่างที่ท่านเดินธุดงค์อยู่นั้น ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ได้พบฝูงควายป่ากำลังเดินเข้ามาทางท่าน ท่านตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว หยุดยืนภาวนานิ่งอยู่ ฝูงควายป่าที่มุ่งตรงมาทางท่านนั้น พอเข้ามาใกล้ พอจะถึงตัวท่าน ก็กลับเดินทักษิณารอบตัวท่าน แล้วก็เดินจากไป บางแห่งที่ท่านเดินธุดงค์ไปถึง ท่านมักพบกับพวกนักเลงที่ชอบลองของ ครั้งหนึ่ง มีพวกนักเลงเอาปืนมายิงใส่ท่าน ขณะนั่งภาวนาอยู่ในกรด ท่านเล่าให้ฟังว่า พวกนี้ไม่เคารพพระ สนใจแต่ของดี เมื่อยิงปืนไม่ออก จึงพากันมาแสดงตัวด้วยความนอบน้อม พร้อมกับอ้อนวอนขอของดี จึงทำให้ท่านต้องออกเดินธุดงค์หนีไปทางอื่น การปฏิบัติของท่านในช่วงธุดงค์อยู่นั้น เป็นไปอย่างเอาจริงเอาจัง ยอมมอบกายถวายชีวิตไว้กับป่าเขา แต่สุขภาพธาตุขันธ์ของท่านก็ไม่เป็นใจเสียเลย บ่อยครั้งที่ท่านต้องเอาผ้ามาคาดที่หน้าผาก เพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะ อีกทั้งก็มีอาการชาเท้ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แม้กระนั้น ท่านก็ยังไม่ละความเพียร สมดังที่ท่านเคยสอนลูกศิษย์ว่า นิพพานอยู่ฟากตาย ในการประพฤติปฏิบัตินั้น จำต้องมอบกายถวายชีวิต ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้แล้ว ถ้ามันไม่ดี หรือไม่พบความจริง ก็ให้มันตาย ถ้ามันไม่ตาย ก็ให้มันดี หรือได้พบกับความจริง ดังนั้น อุปสรรคต่างๆ จึงกลับเป็นปัจจัย ช่วยให้จิตใจของพระปฏิบัติ แข็งแกร่งขึ้นเป็นลำดับ